สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockzoneTV ทุกๆท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมแน่นอนครับ ไม่การ์ดจอก็เมนบอร์ดนะครับไม่เมนบอร์ดก็ power supply ไม่ power supply ก็อะไรอีกมากมาย วันนี้ครับขอรีบสักนิดนึง ของสิ่งนี้จะอยู่ในมือพวกเราเพียงแค่วัน สองวันเท่านั้น หลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีคนที่นำไปทำการทดสอบ เพราะฉะนั้นครับขอรีบสักนิดนึง วันนี้ไม่ตลกไม่เฮฮาไม่กากไม่กร่อยแน่นอน วันนี้ครับเจอกับเจ้านี่เลย SAPPHIRE AMD FirePro W เก้าพัน ครับ คร่าวๆที่หน้ากล่องก่อนเลยนะครับ เขาบอกไว้เลยนะครับว่า support up to six display หมายความว่า support แน่นอน หก จอ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวการ์ดกันเลย อย่างที่บอกครับ การ์ดตัวนี้เพิ่งมาถึงเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลุยเลย รีบแกะกล่องนะครับรีบ unbox รีบส่งไปทดสอบ เปิดออกมาครับ เปิดสิครับ อืม อ่ะ ตัวการ์ดอยู่ในนี้ วางไว้ เรามาดูกันที่ อุปกรณ์ bundle Accessory มีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกครับ แผ่นซอฟต์แวร์ driver ครับ หนึ่งแผ่น Quick Installation Guide ครับ หรือว่าคู่มือนั่นเอง หนึ่งเล่ม อันนี้คือ SAPPHIRE พี จี เอส นะครับ Professional Graphic Solution นี่ครับ Bridge Crossfire Pro นะครับ หนึ่งอันเป็นสีดำ สายชุดนี้นะครับ เป็นสายที่เอาไว้ทำการแปลงจาก Mini Display Port ออกมาเป็น ดี วี ไอ นะครับ ได้หมดครับ ทั้ง ดี วี ไอ ดี และ ดี วี ไอ ไอ ให้มาทั้งหมด สอง เส้นนะครับสำหรับอะแดปเตอร์แปลงเรียบร้อยครับสำหรับอุปกรณ์ bundle ทั้งหลายแหละ ทีนี้ในส่วนของตัวการ์ดเนี่ย เรามาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าของตัวการ์ดนะครับ ถ้ามองเผินๆผ่านๆแบบไม่ใส่ใจอะไร มันจะไปเหมือนกับตัว ดับเบิลยู แปดพัน ที่เราได้เคยทำการแกะกล่องไปให้ดูกันแล้ว แต่ครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือตรงนี้ครับ ชื่อรุ่นที่บอกเอาไว้ว่าเป็น ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ SAPPHIRE AMD FirePro Graphics ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ ในส่วนของชุดอุปกรณ์ระบายความร้อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝาพลาสติกตรงนี้ สีแดงเอง สีดำเอง พัดลม blower นะครับ คือชุดเดียวกับ ดับเบิลยู แปดพัน เลยทั้งหมด แถบสีแดงตรงกลางนี้นะครับ ยังคงมีการสลักอยู่ว่า FirePro ครับ เป็นร่องลงไป ตรงนี้ครับ FirePro พัดลมครับ ตรงนี้เป็นแบบพัดลม blower นะครับ ทำการเป่าลม ถ่ายเทความร้อนออกไปทางด้านหลังของตัวการ์ด ด้านข้างของมันนะครับ ความหนาที่ใช้ในการติดตั้งก็คือ สอง สล็อต ซ้ายสุดของมันครับ ยังคงมี interface สำหรับทำการเชื่อมต่อแบบ Crossfire อยู่นะครับ และทางขวาสุดตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู แปดพัน ก็มี นี่คือพอร์ต Gen Lock Frame Lock เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ สาม ดี เช่น จอ HD ที วี หรือ Monitor นะครับ Gen Lock Frame Lock ตรงนี้ ด้านหลังของตัวการ์ดครับ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน ก็คือปลั๊กไฟเลี้ยงของมันนั่นเองนะครับ ดับเบิลยู เก้าพัน ตัวนี้ครับผม มีปลั๊กไฟเลี้ยงทั้งหมด สอง ปลั๊กนะครับ ปลั๊กแรกคือ แปด pin พี ซี ไอ อี หนึ่ง หัว ปลั๊กที่สองคือ หก pin พี ซี ไอ อี หนึ่ง หัว ต่างจาก ดับเบิลยู แปดพัน ยังไง ดับเบิลยู แปดพัน เป็นแค่ หก pin พี ซี ไอ อี ทั้งสองหัวนะครับ แต่ ดับเบิลยู เก้าพัน ตัวนี้ใช้เป็น แปด pin หนึ่ง หัว แล้วก็ หก pin หนึ่ง หัว ต้องเสียบนะครับสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงตรงนี้ interface ที่ทำการเชื่อมต่อ พี ซี ไอ อี นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ เหมือนกับตัว ดับเบิลยู แปดพัน แผ่นด้านหลังตรงนี้ครับ หรือว่า plate อลูมิเนียมตรงนี้เนี่ยทำการระบายความร้อนพวกเม็ดแรมต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ที่อยู่ทางด้านหลังตัวการ์ดนะครับ และนี่ครับ ตรงนี้ครับ สี่มุมคือเหล็กดาม เอาไว้ยึดระหว่างชุดระบายความร้อนด้านหน้า ให้ประกบกับตัว จี พี ยู ได้อย่างแนบสนิท เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของ ดับเบิลยู เก้าพัน เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่อะไรครับ นี่เลยครับ พอร์ต Mini Display Port ทั้ง หก พอร์ตนะครับ สามารถต่อออกสู่จอ Display Monitor เนี่ยได้ถึง หก จอ และที่สำคัญครับ การ์ดตัวนี้รองรับความละเอียดระดับ สี่ เค แล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และด้านบนครับ พอร์ต Stereoscopic เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ สาม ดี ต่างๆ หรือจอก็ได้ครับ และช่องระบายความร้อนสำหรับพัดลม blower ที่จะเอาลมหรือว่าระบายความร้อนออกมาจากทางด้านในนั่นเอง ตรงนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ดับเบิลยู เก้าพัน ตัวนี้นะครับ บอกแล้วว่าถ้ามองเผินๆแบบไม่คิดอะไรเนี่ย เหมือนกันเลยกับ ดับเบิลยู แปดพัน นะครับ มีแค่บางจุดเท่านั้นในเรื่องของปลั๊กไฟเลี้ยงที่ดูแล้ว เฮ้ย นี่คือ ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ เอาง่ายๆครับ บทสรุปของความแรงเนี่ยคงต้องติดตามที่การทดสอบนะครับ เดี๋ยวจะมีคนเอาไปทดสอบเลย นับตั้งแต่ที่เราถ่ายกันเสร็จเนี่ย แต่ผมบอกคร่าวๆครับ สเปคของมันนะครับ การ์ดตัวนี้มีแรมถึง หก กิกนะครับผม interface สามร้อยแปดสิบสี่ บิตนะครับ bandwidth สองร้อยหกสิบสี่ กิกะไบต์ per sec รองรับ DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ Shader Model ห้าจุดศูนย์ OpenGL สี่จุดสอง แล้วก็ OpenCL หนึ่งจุดสอง ในส่วนของ OpenCL หนึ่งจุดสอง เนี่ย เทคโนโลยีตัวนี้ครับ อย่างที่เราได้เคยทำการพูดไป มันกำลังจะมานะครับสำหรับ OpenCL รอดูครับ AMD FirePro มีอะไรให้น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงานคงต้องขอขอบคุณทาง Deva's Natural ครับ ที่ส่งการ์ด SAPPHIRE AMD FirePro W เก้าพัน ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการแกะกล่องแล้วก็ส่งมาทดสอบกัน พบกันใหม่ครับ วันนี้เร่งรีบไปสักนิดหนึ่งลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ